สุดจีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 8 นาฬิกานะคะ
8 โมง
เรียบร้อยเราก็เตรียมตัวลุกขึ้นมาอาบน้ำแต่งหน้าทำผมนะคะ ก็เตรียมตัวจะไปน่านนั่นเองเนาะวันนี้จุดหมายปลายทางของเราอยู่ที่หมู่บ้านสปัน
หมู่บ้านสปันเราจะไปสปันซี
เนาะ ทางผ่านเนี่ยเราก็จะไปตั้งแต่อุตรดิตถ์นะไปแพร่แล้วก็เข้าเมืองน่านสู่อำเภอปัวแล้วก็ขึ้นไปเส้นสันติสุข
สันติสุข
เนาะที่เป็นแบบทางลอยฟ้าเดี๋ยวเราจะชมนะว่าสวยขนาดไหน แต่ว่าตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเตรียมออกเดินทางจากอุตรดิตถ์นะคะ
One, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ร้านฮิมมอนกาแฟดริปค่ะ ระหว่างเส้นทางเนาะ เราสองคนเนี่ยลักษณะนิสัยก็คือตอนเช้าต้องแบบว่ามีกาแฟดำสักหนึ่งแก้ว เพื่อแบบให้วันนี้สดใส มาตรการนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะเว้นระยะห่างด้วยนะคะ นี่ ยินดีต้อนรับสู่ร้านฮิมมอนเจ้า
보고 싶은 이런 기분은
มีต้อนรับอยู่นะคะ มีน้องต้อนรับอยู่
<laughs> อุ้ย
สวัสดีเจ้า ฮิมมอนดริปนี่คืออะไรอ่ะ
คุณเมื่อกี้เป็นกาแฟ
เอานี้
ร้อน ถ้าร้อนก็เป็นกาแฟดำอะค่ะถ้าเป็นเย็นก็เป็นกาแฟใส่นมแต่หนักไปทางกาแฟ
อ๋อจะหนักไปทางกาแฟ
แต่ก็ใส่นมค่ะแต่ถ้าไม่ชอบกาแฟใส่นมก็ตัวอเมริกาโน่อะ
อเมริกาโน่ดริปนะคะ
ค่ะ
อ่า ทานกาแฟเข้มมากไหม
ใช้คั่วกลางผสมคั่วเข้มค่ะมีคั่วกลางกับคั่วเข้มแต่ว่าอยากได้เข้มก็เอาเข้มล้วนเลยก็ได้หรือถ้าไม่ชอบก็เอากลางล้วน
ไม่เอาไม่เข้มเอากลาง ตอนนี้นะคะเราก็แบบนั่งจิบกาแฟแล้วเดี๋ยวไปจิบต่อบนรถแล้วกันเนาะ
ค่ะ
ต้องบอกว่าที่นี่นะคะแบบเป็นร้านกาแฟที่อยู่ริมเขาอากาศดีมากๆเลย
ใช่อากาศดีมาก
นะใครอยากจะมาพักผ่อนนี่มีชิงช้าด้วยเห็นไหม ได้มากอืม
ให้ดูรอบๆด้านหน้านะคะ
ใช่ ต้นไม้นะคะ
อืมมีที่นั่งอยู่ข้างบนตรงนั้นด้วย
ใช่อยู่แบบนี้มีความสุขน่าดู
ไปค่ะเดินทางต่อค่ะ
เดี๋ยวเราจะแวะวนอุทยานแพะเมืองผีก่อนนะคะ มันเป็นทางผ่านระหว่างไป น่านค่ะ
ถึงแล้วนะคะทุกคนเราอยู่กันที่วนอุทยานแพะเมืองผีคือเราอ่ะเข้าจาก คือออกจากเส้นหลักมาประมาณ5 กิโลเมตร
ใช่
ก็ถึง อุทยานที่นี้เขาไม่เสียค่าเข้าด้วยเนาะ
ใช่ค่ะแต่ก็ใครอยากจะบริจาคก็ตามศรัทธาเลยเขามีแบบร่มมีอะไรให้ด้วยโอ้โฮวันนี้อากาศดีมากแล้วคนไม่มีเราก็เลยถอดแมสกันแล้วนะคะ
ใช่ แต่อากาศดี ค่ะ
ที่นี่ถ่ายรูปสวยมากค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน
ตอนนี้เป็นเวลา เที่ยง15 นาทีนะคะเราเดินทางถึงจังหวัดน่านแล้วล่ะเนาะก็มาเส้นแบบที่ต้องผ่านเวียงสา แล้วทีเนี้ยอยากจะกินขนมจีนน้ำเงี้ยวเป็นร้านที่แบบประทับใจมากบ้านไม้คนเมือง อร่อยมากนะคะเดี๋ยวเรากำลังจะถึงแล้วบ้านไม้คนเมืองเดี๋ยวเราจะพาไปกิน น้ำเงี้ยวแล้วก็ ข้าวซอย
ข้าวซอย
เนาะว่าจะลำแต่ลำว่าขนาดไหนนะคะเดี๋ยวไปชมกันค่ะ อ่ะ นี่นะคะ การกินน้ำเงี้ยวเดี๋ยวเราจะมาใส่ นี่ ผักกาดดองที่นี่นะคะเขาดองเองตักขึ้นมาแบบนี้ นะตักขึ้นมาแล้วก็ใส่ลงไปอย่างนี้ นะแต่ว่าด้วยความที่แบบพีชเนี่ยชอบกินเผ็ดด้วยต้องเติมพริกนะคะ เอากลางๆพอเดี๋ยวแสบท้อง เพราะว่า
กินเผ็ดมาก
เนาะมันเผ็ดมากเดี๋ยวมันแสบท้อง นี่เลยค่ะ แล้วก็คลุกนะคะ
แล้วพริกแห้งอ่ะกินกับ
พริกแห้งก็คือว่ากัดได้เลย เหมือนแบบเอาใส่ได้เหมือนกันพริกแห้งถ้าใครอยากใส่ อ่ะ พริกแห้งหนึ่ง ใส่ไปเอาไว้สำหรับแบบว่าใครอยากเผ็ดแบบอยากแซ่บอะไรเงี้ยก็กัดเอา ใส่เยอะๆเลยชอบ เงี้ย นะคะ เสร็จเรียบร้อย นี่เลย เดี๋ยวมาชิมกัน ว่ารสชาติเป็นไง ถึงแม้ว่าจะเป็นน้ำเงี้ยวเดี๋ยวเราจะชิมแบบกินแบบเกาหลี <laughs> รสชาติดีมาก แล้วที่สำคัญ รสชาติของแบบ น้ำเงี้ยว เวลากินกับผักกาดดองนะ จบ ต้องตบโต๊ะ
ต้องตก
อร่อยมาก
กินข้าวกลางวันเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้
เรียบร้อย
เรากำลังจะ มุ่งหน้าไปปัวกันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนคนขับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ลูกพีชค่ะ
ไปปัวปุริเย่กันค่ะ
ไปค่ะ
ตอนนี้เราวิ่งอยู่บนเส้นถนนสันติสุขบ่อเกลือนะคะ เดี๋ยวเราจะแวะที่ถนนหมายเลข3กันก่อนนะ
โอเคค่ะ และนี่ก็คือถนนหมายเลข3นะคะ หรือว่าถนนลอยฟ้า ที่เวลาผ่านเส้นสันติสุขนะคะ ทุกคนก็จะต้องมานะ อากาศดีมากๆ แล้วก็เป็นถนนลอยฟ้าจริงๆเลยนะคะ นี่ จุดชมวิวทิวทัศน์นะ อยู่ฝั่งด้านนู้น ด้านนี้เลยค่ะ วิวสวยมาก และที่สำคัญต้องบอกเลยนะคะว่าถึงแม้ว่าวันนี้จะเป็นวันธรรมดา แต่ดูนั่นสิคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากนะคะ คนให้ความสนใจกับตรงนี้มาก เพราะควรระวังในการถ่ายรูปตรงนี้ก็คือไปยืนถ่ายรูปได้ แต่ว่าก็ต้องมองรถด้วยนะว่าจะมาตอนไหนอะไรยังไงนะคะ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านสปันนะเจ้า ตอนนี้เราก็ถึงกันแล้วเนาะ อันนี้ก็กำลังเข้าทางหมู่บ้านนะคะ ฮัลโหลโกเก๋สวัสดีนะคะทุกคนตอนนี้เนี่ย เราเนี่ยถึงที่พักสปันซีวิวฟาร์มสเตย์แล้ว แต่ว่าเนื่องด้วยที่พักสูงมาก แล้วเอาจริงทุกคนเราเนี่ยแบบ ให้ คนที่เขาช่วยถือของเนี่ยมาช่วยถือกระเป๋าขึ้นไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็อันนี้แพรลงมาเอาของเพิ่มนะคะ
ใช่
เดี๋ยวเราจะ ให้ดูว่าทางเนี่ยชันขนาดไหนนะคะ หันกล้องไปเลยค่ะ นี่เห็นไหมทุกคน ตอนแรกอะของหนักมากแล้วกระเป๋าหนักมาก เดินขึ้นไป นะ ตอนแรกเนี่ยกะว่าจะเอาแบบ ชุดมาออกกำลังกาย แต่ว่าไม่ต้องแล้วนะคะ เดินขึ้นไปนี่เหนื่อยมากค่ะ ไป เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ว่าคนหอบของ แพรจะเหนื่อยไหม
แต่โชคดีเราอยู่บ้านหมายเลข1ไม่ต้องเดินไกล
ไม่ จริงหรือเปล่า ไม่ไกลจริงใช่ไหม <chuckles> เนี่ยค่ะ
จี <laughs>
อากาศดีมากนะคะ อุณหภูมิตอนนี้ประมาณ 20 องศา แล้วก็คาดว่าคืนนี้นะคะ อุณหภูมิจะแบบลดลงอย่างต่อเนื่อง เพราะว่าที่เช็คมาเนี่ยประมาณ 10 องศาต้นๆ อย่างเมื่อวานอย่างเงี้ย เช็คช่วงเช้าก็อยู่ที่ 12 นะคะ ได้สูดอากาศแบบบริสุทธิ์จริงๆนะคะ โอ้ยโล่งแบบไม่ต้องใส่แมสเลยค่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะขึ้นไปทำมื้อเย็นนะ ที่นี่สปันซีวิว พนักงานต้อนรับพูดจาเพราะ แล้วก็ ให้ทำอาหารได้ด้วยนะคะ โอ้ย
พูดไป
พูดไปก็คือหอบไปนะคะ
หอบไป
ปกตินี่เป็นคนออกกำลังกายอยู่บ้างแล้วนะ มันชันมากจนแบบเหนื่อยเลยอะ
ลองดู
โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันนะคะ กับการทำมื้อเย็นวันนี้เราจะทำอะไรนะ เดี๋ยวไปติดตามกันนะคะ
One, two, three, four, one, two, three. 너 그래 너 요새 너 조금 이상해졌어. 자꾸만 시도 때도 없이 시무룩하고 고민이 생겼니?
19 องศานะคะตอนนี้
ตอนนี้มันเริ่มลงเรื่อยๆ
교
19 องศา
영어 수업 시간에 배웠었던 현재 진행형 같아. 하루에 10번 내 맘이 움직여. 이상하고 아름다운 느낌이 좋아. 걱정되고 보 고 싶은 이런 기분은
ค่ะ อร่อยมาก
현재 진행형.
กินจิเก้เนาะ อร่อยมาก มาชิสเลยอะ นี่ วิธีการกินแบบเกาหลี <laughs> จริงๆ เอาจริงๆก็ยังไม่เคยนะ
หรออ่ะ
สู้ๆนะ <laughs> มันจะยาวไหม
ดูวิธีการกินแบบเกาหลีนะคะ โอ้ เกือบแล้ว
นี่นะคะก็เป็นมื้อเย็นของพวกเรานะ เดี๋ยวขอตัวไปแบบ กินข้าวก่อนพอกินข้าวเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเดี๋ยวนั่งพักแบบสักแป๊บหนึ่ง แล้วก็เดี๋ยวจะเตรียมอาบน้ำ
อาบน้ำ
เข้านอนวันนี้เดินทางมาทั้งวันเลยเนาะก็แบบเหนื่อยเล็กน้อยแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้ จะพาเดินทัวร์นะคะ
เดินรอบๆ
หมู่บ้านสปันจะบอกว่าประทับใจมากๆเลยค่ะ เราพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ Love you.